ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับในส่วนของแอปหาเงินใหม่นะครับก็คือแอปนี้เลยนะครับเป็นแอปฟาร์มนะครับในส่วนของค่าย Givvy เนาะก็ตามที่ผมได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าจะทำการรีวิวให้ทุกแอปเลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคนะครับสำหรับแอปนี้ดาวน์โหลดฟรีนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับก็สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการสมัครของแอปกันเลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของแอปเนาะเขาจะให้เราเลือกภาษาก่อนนะครับก็มีแค่2ภาษานะครับก็ให้เราเลือก ทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับกดเข้าไปแล้วก็กด continue ด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับผมทางแอปเนี่ยจะให้เราสมัครโดยการเลือกช่องทางการสมัครก็มี Facebook แล้วก็ Google นะครับผมสำหรับใครที่จะใช้ Facebook ก็ใช้ได้นะส่วนใครที่จะใช้ Google เนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับ ผมแนะนำนะเป็นการสมัครโดยการใช้ Google หรือว่าอีเมลเนี่ยดีที่สุดนะครับผมนะกดเข้าไปโอเคนะครับผมถ้าของใครขึ้นแบบนี้นะครับก็ให้เรานะครับตั้งรหัสผ่านนะครับ ตั้งลงไปตรงช่อง password นะครับการตั้งรหัสผ่านเนี่ยหนึ่งเลยนะครับตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กตัวเลขนะครับแล้วก็มีในส่วนของอักขระพิเศษด้วยนะครับผมจะเป็นดอกจันสี่เหลี่ยมเครื่องหมายดอลลาร์ก็ได้นะครับผมแนะนำเป็นดอกจันดีที่สุดนะครับก็ตั้งลงไปนะเพราะว่าเห็นหลายคนเนี่ยไม่ผ่านตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมสมัครไม่ได้นะเห็นคอมเมนต์กันเยอะนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จดรหัสจดอีเมลของเราไว้ด้วยนะกันลืมนะครับผม กดด้านล่างเลยนะครับคำว่า send code นะครับผมกดเข้าไปเมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมช่อง6หลักตรงนี้นะครับให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับแล้วก็นำรหัส6หลักมากรอกนะครับ โอเคนะครับผมก็รออีเมลยืนยันตั้งนานนะครับไม่มีอีเมลยืนยันเข้ามาให้นะครับผมก็ส่งหลายรอบมากนะครับก็ไม่มีรหัสโค้ดเข้ามาให้นะครับผมก็เลยตัดสินใจนะฮะกดปัดแอปทิ้งแบบนี้นะครับผมแล้วก็ลองเข้าแอปดูใหม่นะทุกคนลองทำตามผมนะเพราะว่าหลายคนน่าจะเจอแบบผมนะครับส่วนใครที่มีอีเมลแจ้งเตือนนะครับในส่วนของรหัสโค้ดเข้ามาก็เอามากรอกได้เลยนะครับแต่ของผมเนี่ยรอหลายรอบมากส่งหลายรอบมากก็ยังไม่มีเข้ามานะครับผมก็ได้ปัดแอปทิ้งแล้วก็เข้ามาใหม่มันก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมทำตามผมนะ ในส่วนของแอปนี้นะครับมันเป็นการเล่นเกมนะครับก็คือทำฟาร์มนะครับเลี้ยงสัตว์นะก็ตามชื่อแอปเลยนะครับจะเป็นการเก็บ XP หรือว่าเลเวลนะครับผมเมื่อเราเลื่อนเลเวลเนี่ยเราก็จะได้รับเป็นในส่วนของเหรียญทองหรือว่าคะแนนนะครับ1เลเวลก็เท่ากับ100เหรียญทองนะครับตามแอปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ลงรีวิวไป2แอปนะครับผมก็รูปแบบคล้ายกันเลยนะครับวิธีการเล่นของแอปนี้นะครับผมเมนูทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็ค่อยๆเล่นแล้วกันนะครับถ้าดูคลิปวิดีโอนี้จบน่าจะทำเป็นกันทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปกดตรงรูปโปรไฟล์ด้านบนก่อนนะครับผม ในส่วนของหน้านี้นะครับผมมันก็มีหน้าข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ วิธีการเล่นของแอปนี้นะครับ ผมมีเมนูแรกนะครับ เป็นรูปม้านะ เป็นรูปม้านะครับ อันตรงนี้นะครับ ผมจะเป็นในส่วนของ รูปแกะนะ ก็กดเข้าไปนะครับในกรอบนะครับ ผม วิธีการเล่นนะครับ อันนี้เป็นการซื้อนะครับ ซื้อ อาหารนะครับ ผมเล่นครั้งแรกนะทุกคนถ้าข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ชี้แจงได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมยังไม่มีอาหารให้แกะตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มี เงินซื้อนะ ไม่รู้ว่ามันต้องใช้อะไรซื้อนะครับผมโอเคนะครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ เป็นการให้อาหารหรือว่าเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับ ก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ เลี้ยงกระทิงนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการใช้ในส่วนของ XP นะครับ ในการซื้ออาหารนะ ตอนนี้ผมยังไม่มี XP เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำช่องทางอื่นนะครับ ตรงรูปแครอทตรงกลางหน้าจอนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีให้เราเก็บในส่วนของ มะเขือเทศนะ แล้วก็กด collect ไปนะ นี่ครับ มี 30 นะ มี ต้นหญ้านะครับอีก 70 นะครับ กดรับไปนะครับ มีข้าวนะครับ นี่ครับ มันนะครับผม กดรับไปเลยนะ โอเคนะครับ กดรับให้หมดนะทุกคน โอเค ตัวนี้เราก็ได้รับมาหมดแล้วนะครับ ซึ่ง นะอาหารแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าต้องให้สัตว์ประเภทไหนนะครับผมเนี่ยฮะเขามีบอกเลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่รูปฟาร์มนะครับ รูปฟาร์มตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำนั่นเองนะครับ การแนะนำก็เหมือนกับแอปทั่วไปนะครับผมก็สามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้ได้นะ กดคัดลอกหรือว่าจะกดแชร์ได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามีขั้นบันไดหรือเปล่านะสำหรับการเชิญเพื่อนนะโอเค มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ 1 3 นะครับจนถึง 10,000 คนนะครับ ก็เหมือนกับแอปอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ม้านะครับ ที่เป็นรูปม้าอันแรกนะครับ ว่าเราเนี่ยจะให้อาหารได้หรือเปล่านะครับ ไปดูที่ไก่นะครับผม ไปดูที่ไก่นะ อันแรกนะครับ กดเข้าไป ตอนนี้นะครับเรามีในส่วนของอาหารที่จะให้แล้วนะครับ ผมนี่ เราก็กดบวกไปนะครับ ว่าเราจะให้กี่ครั้งนะครับ โอเคนะครับ ผมให้เต็มหลอดเลยนะครับ13 ครั้งนะ กดตรงนี้เลยนะ นี่ครับ มันก็จะบวก ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมเป็นคูณ3นะครับสลับ XP เนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้มันสุดแล้วนะ มันตันแล้วนะครับผม โอเค กดโอเคไปนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับผมก็ให้ได้นะ อ๋อ ทุกคนผมเข้าใจแล้วนะครับว่ามันให้อาหารแบบไหนนะครับ ก็ มันให้ได้ทุกอันนะครับผมก็คือแบ่งกันได้นะครับ ว่าเราเนี่ยจะให้ อันละเท่าไหร่นะครับผมในส่วนของอาหารตรงนี้นะครับย้อนกลับไปนะ เรามาดูในส่วนของแกะตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ว่าเราจะให้อาหารอะไรได้บ้างนะครับ ก็ มีหญ้านะครับ มีข้าวมีแครอทนะครับ ก็ให้เราแบ่งครึ่งกันนะครับ ว่าเราจะให้อย่างละเท่าไหร่นะครับ ให้ขีดมันเต็มหลอดนะ ผมจะเอาให้อย่างละ5แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะได้รับแบบไหนนะทุกคนนะ ใครที่แบบว่าเล่นเกมนี้แล้วนะครับ สามารถคอมเมนต์วิธีการเล่นได้นะ ผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกันอาจจะงงๆหน่อย นะครับโอเคนะครับ ผมก็ได้ให้อาหารครบทุกตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือผมจะให้มันขึ้นเป็นรูปยิ้มแบบนี้เลยนะครับ ผมเนี่ยให้มันขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ผมวิธีการหา XP นะครับ ว่าเราจะหา XP จากตรงไหนนะครับ สังเกตด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่าบวก XP นะ กดเข้าไป มี 2 หัวข้อนะครับ อันแรกเลยนะครับ กดคำว่า start นะครับ กดตรงนี้นะครับ ผมตรงนี้จะเป็นการทำ survey นะครับ หรือว่าการตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับ ถึงเราจะได้รับ XP เพิ่มนะครับ ต่อมานะครับ อันที่ 2 ด้านล่างนะครับ ผมตรงนี้กดเข้าไปนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นการ ดาวน์โหลดแอปต่างๆ เข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็จะได้รับ XP นะครับผม แล้วก็จะต้องทำภารกิจในส่วนของแอปที่เราดาวน์โหลดมาด้วยนะครับ ถึงเราจะได้รับ XP ตรงนี้นะ ก็พยายามทำให้ตามภารกิจก่อนนะครับ ผมถึงเราจะได้รับคะแนนนะครับ โอเคนะครับ เราได้ทำการ ให้อาหารทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะได้รับ XP อย่างไรนะครับผมคิดว่าน่าจะรอให้ขีดตรงนี้มันเต็มวงกลมนะครับผมเนี่ย ถึงเราจะกดรับคะแนนได้หรือว่ากดรับ XP ได้นะครับผมคิดว่านะผมถ้าผมคิดถูกนะครับ นี่ครับ มันจะกินอาหารที่เราให้ไว้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ขีดเนี่ยมันก็จะเต็มหลอดนะครับผมถึงเราจะได้รับคะแนน นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับการถอนเงินนะครับ ก็ให้เรากดที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีการถอนเงินในแอปแบบโดยตรงนะครับ เราจะต้องไปถอนในเว็บของเขานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บกันเลยนะครับโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของเว็บการถอนเงินของ Givvy เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้ล็อกอินก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการถอนเงินนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเป็นเกมฟาร์มที่เราได้ทำการติดตั้งหรือว่าสมัครไปนั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับระดับที่ผม อยู่นะครับก็คือระดับ1เลยนะครับ ยังไม่ได้เลื่อนระดับนะ ถ้าเราเลื่อนเลเวลหรือว่าเลื่อนระดับเนี่ยเราจะได้รับคะแนนไปครั้งละ100คะแนนนะครับผม100คะแนนนะครับ ก็เล่นตามนี้เลยนะครับผม แอปนี้น่าจะไม่ยากนะครับ เมื่อเรา ทำคะแนนครบแล้วนะครับ หรือว่าเรามีคะแนนแล้วเนี่ยเราสามารถมากดแลกเปลี่ยนคะแนนเป็นเงินได้นะครับ วิธีการนะครับ กดไปที่3ขีดนะครับ แล้วก็เลือกไปที่คำว่าแลกเปลี่ยนอันที่2นะครับ ในส่วนของแอปฟาร์มเนี่ยมันจะอยู่ใน3แอปนี้นะครับผมเป็น ในส่วนของ แอปเดียวกันนะครับ ก็คือเราเล่นทั้ง3แอปคะแนนเนี่ยก็จะรวมกันทั้ง3แอปเลยนะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับผมโดยการกดบวกตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีคะแนนทั้ง3แอปเนี่ยรวมกันแล้วนะครับ เป็นคะแนน 8,425 คะแนนเนี่ยเราก็สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ 145 เท่ากับ 0.01 ปอนด์นะครับผมที่ผมได้เลือกสกุลเงินไว้เนาะ แล้วก็กดแลกแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรากดแลกตรงนี้นะครับ ยอดเงินนะครับจะขึ้นมารวมตรงนี้นะครับผม 0.00 ใช่ไหมแล้วก็กดแลกไปนะครับ นี่เราแลกเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ยอดเงินขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ 0.58 ปอนด์นั่นเองนะครับผม ทั้ง 3 แอปนี้เราสามารถเล่นแล้วก็คะแนนนะครับจะรวมกันทั้งหมดนะครับทั้ง 3 แอปเลยวิธีการเล่นของแอปฟาร์มนะครับเป็นประมาณนี้เนาะถ้าข้อมูลตรงไหนที่มันผิดหรือว่าตกหล่นลงไปเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์แก้ไขกันได้เลยนะครับผมก็เล่นครั้งแรกแกะครั้งแรกเลยนะก็ยังงงเหมือนกันนะครับโอเคนะครับผมยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีก1คลิปแล้วกันนะครับถ้ามันได้รับคะแนนแบบไหนแล้วก็ถอนเงินอย่างไรนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ